สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง ต้นไม้ใบหญ้าสมุนไพรในเรียวนะครับ วันนี้นะครับถ้าใครไม่เคยเห็น ต้นโพธิ์ 7 สีออกดอกนะครับ ผมก็จะพามาดู แล้วก็จะมาไล่สีกันว่า ต้นโพธิ์ 7 สีที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ย มีสียังไงครบ7สีหรือไม่หรือดอกต้นโพธิ์ 7 สีเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ก็คือต้นโพธิ์ 7 สีนะครับ ต้นโพธิ์ 7 สีที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะออกดอกแล้ว ซึ่งผมก็ เพิ่งเคยเห็นนี่นะครับ ต้นโพธิ์ 7 สีออกดอกเนี่ยครับ นี่คือดอกของโพธิ์ 7 สีนะครับ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้ดอกเขายัง เล็กอยู่นะครับ ยังเล็กอยู่ แต่ถ้าเขาออกดอกเนี่ยจะ สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือ ดอกของ ต้นโพธิ์ 7 สีนั่นเองนะครับ สีแรกที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือสีอะไรรู้ไหมครับ คือ สีขาวครับ <laughs> สีขาวเนี่ยเห็นไหมครับว่าสีขาวสวยงามมากเลย สีนี้คือสีที่สองครับ คือสีชมพูนะครับ สีชมพู สีขาวแล้วนะครับ อันสีที่สอง คือสีชมพู อันนี้ก็เป็น สีชมพูเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ สีชมพูนะครับ สีที่สามนะครับคือ สี เขียวครับ สีเขียวสีเขียวเนี่ยนะครับ ใบพวกนี้ก็จะเป็น สีเขียวทั้งนั้นเลย นี่ นะครับ พวงนี้ก็จะเป็น สีเขียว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 ใช่ไหมครับ แล้วสีต่อไปนะครับ สีที่สี่ คือสีอะไรรู้ไหมครับ สีที่สี่ คือ สีเหลืองครับ สี่สีแล้วนะครับสี่สีแล้วสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง สีที่ห้านะครับได้แก่ สีน้ำตาลครับ สีน้ำตาลแน่มีห้าสีแล้วเนาะ มีห้าสีแล้ว สีที่ห้า คือสีน้ำตาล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  สีที่6นะครับ สีที่6คือสีส้มนะครับ มันจะออกส้มนิดๆนะครับ ถ้าเรามองไปทางใบเนี่ยนะครับ มันก็จะมี ส้มแซมอยู่นะฮะ เห็นไหม สีส้มส้มส้มครับ เห็นไหมสีที่6สีส้ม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  นี่นู่นนะครับ เนี่ยเป็นสีที่6นะครับ สีส้มสีส้มสีส้มสีที่6สีที่7คือ สีด่างกันแล้วกันนะครับ <laughs> เพราะว่ามันจะออกแบบ มีสีขาวมีดูนะครับ ในขาวก็จะมีเขียวมีด่างมีเขียวสวยงามมากเลยครับ ครบนะครับ มันก็จะมีสีชมพูอ่อนก็มีนะ มันมากกว่า7สีอีกนะครับ สีอ่อนก็มีนะครับ อันนี้เป็นสีชมพูแบบ ออกแก่ๆหน่อยถ้าเป็นดอกนะ มันก็จะมีสีชมพูอ่อน สีชมพูแก่ มันมากกว่า7สีอีกนะครับ ที่ถ้าเราจะนับดูเนี่ย ต้นโพ7สีเนี่ย สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ออกดอกให้ผมชื่นชมนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ ปลูกไว้ในบ้าน ก็จะเป็นร่มเงา อย่างดีเลยครับ ถ้าไงก็ไปหามาปลูกได้ แล้วการปลูกการอะไรเนี่ยก็ ไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็เวลาผมมองมันรู้สึกว่ามันสวยงาม มันมีสีสันนะครับมีสีสัน มันมีหลายสีครับให้เราได้ดูได้ชม แม้แต่ สีใบเดียวเนี่ยมันก็โอ้โหมันทั้งหลายสีนะเนาะนะครับ ความสุขของคน รักต้นไม้ครับ ถ้าใคร ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ